บัตรสวัสดิการแห่งรัฐข่าวจริงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ด อยู่ในทั้งสามกลุ่มนี้เงินเข้าเพิ่ม สามร้อย บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม ล่าสุดครับวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ด จะมีเงินเข้าเพิ่ม สามร้อย บาทในกลุ่มคนที่อยู่ใน สาม กลุ่มนี้นะครับ กลุ่มแรกที่คุณต้องอยู่ครับ คือกลุ่มที่ยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบ อี เค วาย ซี ก็คือที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารธกส ทำทันภายในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ใครที่ยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเรียบร้อยแล้วเสร็จ ก็คือวันสุดท้ายเนี่ยคือ ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด จะอยู่ในกลุ่มนี้ครับ นี่คือกลุ่มแรกที่คุณต้องอยู่ นะครับ หากคุณอยู่กลุ่มตรงนี้ก็คือยืนยันตนสำเร็จทันภายใน ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ก็คือกลุ่มที่หนึ่งคุณอยู่ครับ ไม่พอครับ คุณต้องอยู่ในทั้งสามกลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มหนึ่งอยู่แล้ว กลุ่มสองก็ต้องอยู่ ก็คือกลุ่มที่สองคือการผูกพร้อมเพย์ คุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน สิบสาม หลักทันภายในวันที่ ห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด ไหม นี่คือเรื่องสำคัญมากนะครับ กลุ่มที่จะได้เงินในครั้งนี้เนี่ยจะต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน เพื่อเตรียมรับเงินนะครับ หากคุณยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชน แล้วฟังคลิปนี้เนี่ยและยังมีเวลานะครับ ให้ทำวันสุดท้ายคือวันที่ ห้า กันยายน หกเจ็ด ให้ไปหาโอกาส ไปทำได้เลยครับ ทำที่ธนาคารไหนก็ได้ ขอให้เป็นการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ไม่ใช่การผูกพร้อมเพย์กับเบอร์มือถือครับ นี่คือกลุ่มที่สอง ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มที่สองด้วยก็ยินดีด้วยครับ แต่ยังไม่พอคุณต้องอยู่ทั้งสามกลุ่ม นั่นเอง กลุ่มที่สามที่คุณต้องอยู่ด้วยก็คือ กลุ่ม คุณต้องเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ที่เป็นกลุ่มของผู้สูงอายุ ถ้าคุณเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นกลุ่มที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุก็คืออายุ หกสิบ ปีขึ้นไป หากว่าคุณยังอายุไม่ถึง หกสิบ ปีขึ้นไปครับ คุณจะไม่ได้เงินเพิ่มตรงนี้นั่นเอง เพราะว่าคุณไม่อยู่ในกลุ่มนี้ ต้องอยู่ทั้งสามกลุ่มในคลิปนี้ครับ ถึงจะทำให้คุณได้เงิน สามร้อย บาท สามร้อย บาทก็คือสูงสุดนะ บางคนจะได้ สองร้อย บางคนจะได้ หนึ่งร้อย บาทครับ ซึ่งเงินเนี่ยจะทำการโอนให้กับคุณในบัญชีที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนั่นเองนะครับ คุณสามารถ ไปกดเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะ เงินตรงนี้เนี่ย นี่ก็คือ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาเงินเข้าเนี่ยเขาจะเข้าวันใดวันหนึ่งนะ ถ้าคุณได้ สิบเอ็ด แล้ว สิบสอง สิบสาม คุณจะไม่ได้ ถ้าคุณได้วันที่ สิบสอง สิบเอ็ด กับ สิบสาม คุณจะไม่ได้ หรือถ้าคุณได้วันที่ สิบสาม ก็ สิบเอ็ด สิบสอง คุณก็จะไม่ได้ จะได้วันใดวันหนึ่งก็คือพูดง่ายๆคือคุณจะได้ สามร้อย บาท เท่านั้นไม่ใช่ได้แบบวันละ สามร้อย ไม่ใช่ สิบเอ็ด สามร้อย สิบสอง สามร้อย สิบสาม สามร้อย อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ จะได้วันใดวันหนึ่ง สามร้อย บาท ถ้าได้วันใดวันหนึ่งแล้วก็คือได้ไปนั่นเองครับ โอเค แต่คุณต้องอยู่ทั้ง สาม กลุ่มนี้นั่นเองถึงจะได้เงิน สามร้อย บาทครับ นี่ข้อมูลสำคัญล่าสุดที่มาฝากกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ